ต้มปลาให้พี่น้องกินบิเหตุคลิปกับเขาวลงดูดเลยจ้ะอย่างพี่น้องลืมกันเบิร์เลยเนาะอันนี้ก็เลิกงานมาทำจังมือนี้บิเหตุคลิปลงดูดเลยจ้ะกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์สุขุมสุคนมือนี้ป่าใสสิมานต้มปลามาต้มปลานิ่นได้จ้ะมือนี้พอดีว่าเอือ่อยเพิ่นไปตลาดมาได้ปลานิ่นมานี่จ้ะอันนี้ปลานิ่นพี่น้องกับบริหลายดอกโตหนึงจ้ะ อันนี้โตใหญ่ๆพี่น้องป้าโตอันนี้เขาเขาเอนเสียคีเรียบร้อยแลวจ้ะตัดเรียบ้อยแล้วตัวหนึ่งอันนี้เอาไว้ก่อนเนาะเป่เรื่องเปล่าเรื่องนะก่อนก่อนที่จิภาพพี่น้องไปหับสมต้มปลาเขาเนาะพี่น้องขอเปลาเรื่องหนึง่งพอดีว่ามีคนคนหนึ่งกันคุณมาคอมเมนต์ว่าฝ้าใส ว่าฟานี่อยากเป็นคนไทยจ้ะว่าสำเนียงคือคนอีสานว่าว่าคือคนอีสานว่าทั้งที่เป็นคนเล่าอยู่แล้วก็ว่าคือคนอีสานคนมาว่างสันคือฟาไซอยากอธิบายให้คนฟังว่าถึงสิเป็นคนเล่าก็จริงจ้ะแต่ละหมู่บ้านแต่ละเมืองแต่ละแขวงก็บ่คือกันจ้ะแต่สําหรับบ้านเกิดเมืองนอนของฟาไซจ้ะบ้านเกิดแท้ๆเลยจ้ะที่ว่าสำเนียงแบบตรงๆเลยจ้ะพี่น้องกัข่าวก็คือกินข่าวเลยแต่หมู่บ้านอื่นที่ติดกับบ้านฟาไซหมู่บ้านใกล้เคียงกันเขาที่ว่ากินข่าว พนันรบ้านติดกันเลยจ้ะบ้านฟาใสมันซีมี่สองบูม่าติดกันแต่อีกหมู่บ้าหน,นึ่งเขาชววื่อบอลเนือนจ้ะพี่น้องอย่างเช่นคำว่า,าเขาชื่อกินไปใจ,จคือขกคำที่ถูกต้องตามหลักวญญกรรณยุกตน่ะแต่บ,าาบ้านฟาซายบริบาลถูกต้องตามหลักวญญกรรณยุกตนจ้ะอันนี้ต้องบอกความจริงเลยจะ้ะตัวมาสำเนียงสวรสดิ์ไดเขตเลยจะ้ะกระซิประมาณเดียวา่า สบายดีทุกคนมอนี่สิมาต้มปลาพี่น้องกินเด้อจ้ะอันนี้ก็คือสำเนียงแบบนี้เด้อจ้จะที่ถูกต้องตามหลักวรทยากรกัประมาณนี้เด้อจ้ะฝาใช้ก็สิพยามเ้าสำเนียงที่มันถูกต้องตามหลักวรทยากรลาวก็คือกระิยามเ้าภาษาลาวกลางให้มันถูกต้องตามหลักวรทยากรภาษาลาวดอจ้ะอย่างเช่นเข้ามาสบายดีพี่น้องมอนี้ฝาใช้กระิมาเ้าถึงเรื่องต้มปลาเด้อยจ้ะก็สิเว้าแบบนี้ที่พี่น้องกระิพยามเบาสำเนียงแบบนี้เด้อจ้ะ แต่ว่าบางทีกะลงเลยจ้ะเพราะว่าหมู่บ้านฟาเซ่มันว่าตรงๆกันเนาะทำเนี่ยบ้านเฮาบ่ได้ะว่าแบบนั้นเวลาเฮาสิไปอร์จริดว่าแบบนั้นมันก็บ่แม,ม่นแม่นบ่ล่ะทุกคนมันก็บมม่บคือเนาะเดี๋ยวก็คนอื่นเขามาเบิ่งก็คือว่าเอ้า ปกติเราอยู่บ้านนี่สำเนียงเราคือบริเมนแบบนี้นะแต่ว่าเวลาเฮียนี่ก็จะใส่สำเนียงที่มันถูกต้องเลยจ้ะเพราะว่าเป็นภาษาอ่านเนาะเวลาอ่านเข้ากัสิอ่านตามตัวมันบรจ้ะอ่านตามโตเนาะ่าถูกต้องดีแต่ถ้าเข้ามาใส่ชีวิตประจําวันอยู่บ้านอยู่เพื่อนเนาะอีกสำเนียงหนึ่งก็คือว่าสบายดีมาเด้อกินข่าวหรือว่าไปใส่มาใส่ก็จะวอาคาแบบว่าแบบนี้นะถูกไหแต่ละหมู่บ้านนี่พเขาเาคือกันแต่ว่าบัคือกันจ้ะยะงไงบอกสำเนียงคือเลา เขาอาจจะไปเบิ่งกองอื่นมาอย่างไ้บอลซัเนียงแบบว่าคือบางหมู่บ้านที่เขาเคยด้ินมาคือเขาได้ินมาเป็นแบบแบบกับอย่างไฮบอลแบบนั้นนะนะทุกคนมันกระโบแมนแล้วเนาะก,ก็คือหมู่บ้านท่เขาไวบอกแบบนั้นกันสิห้เขาไปบอกแบบนั้นถ้าทำมาว่าได้บะแต่ว่าเวลาเขา,เอาบอกบางทีเขาเอาจจะลืมานะนทุกคนเพราะว่า,าภาษาบ้าน่าใากทยแบบว่าโบแมนเยินเยืนะนะนะทุกคนก็เลยเลแบบว่าว่าไปก็ลืมลงบางทีก็เลยืิอว่าแบบว่าภาษาสัเนียงทีแบบว่าตรงๆเกินไปนะทุกคนเด้อ เป็บนบางคนเผิ่นอ,าจจอ่านเสียงบ่เข้าใจะนะจ๊กะก็เลยอยากมาห่อให้ฟังหอด้าหอดเจอเถออะไรหอดเจะเถอะอะไรข่าย่อยเอบอกร้ายเลยเนาะแต่ว่ามือน,นีน้องผามาเบิ่งต้มปลาเขาก็เบิ่งคืออะไรพี่น้องผ้า,าหอดเองอันนี้อันนี้ซอยหัวขาเรียบร้อยจ้ะขั้นตอนแรกเขาก่ะเอาหัวขากับหัวจิตข่ายลงไปก่อนจ้ะป้าหอหดอันนี้ไม่น,าจน,า,นาจนบกเบลล่านาจนสิตบกเบลลงไฟขึ้นก่อนหอดีหอดี อ่แล้วเขากระชีคอปรุงกันได้จ้ะตอนป้าห่อนอันดีเลยทุกคนเผื่ออะไรข่ย่อยป้ามอนี่ก็ใส่เกิบได้จ้ะพอดีมาย่านกางเกงเปื่อนผมกางเกงสีขาวผมมาส่งมันยาวไปหน่อยหนึ่งทุกคนกางเกงมันยาวไปย่ามันหลากผื่นผมมาเป็นคนโบสูงอะนะลอยหาสิบแปดลอยหาสิบแปดจ่ากโบสูงถ้าลอยหกสิบมันจดีกว่านี้อันนี้การคอปรุงกันได้จ้ะเผื่อกัเพรเผื่อนาะ น้ำตานี้วะได้กะสีใส่เกลือลงไปจะแล้วก็มีขนอจ้ะอันนี้ใส่ขานอลงไปนำ้ำขนออนี้ใส่ลายเลยจะพี่น้องพร้อมชินน้นน่วแลใวกะสีใส่แป้งนั่ลงไปใส่แป้งนั่ก่อนเส็นแป้งนวแล้วก็น,น้ำตาแล้วเเหือะพ่อนนะรีบว่าเหืออะไรรียใครใจเลยเลยหวนขึ้นแล้วนี่น้ำหนักก็ขึ้นพี่น้อง ้นำนากขึ้นชองโลอันนี้ใส่เป็นนัวลงไปจ้ะป้าเหือกเข่าตาแล้วหอนดีดีก็ใส่น้ำปลาลงไปน้ำได้จ้ะใส่เกลือแล้วแต่ว่าอยากใส่น้ำปลามันสิได้กลมกลมนะจ้ะแต่แต่คนหมักนอคนนี้โอ้ยลืมอันนั้นไปเฮาเมื่อกี้ใส่หัวขาดตะไข่เออเดี๋ยวเขาใส่ปลาลงไปจ้ะป้าปลาเขาพี่น้องตัวนี้นอันนี้กันตัวเดียวกับไปลาชิกินเบิรงกน่ากำลังเดือดเลย สาสิบกตอนใส่ลงไปแรงๆสามสิบกคนเลยจ้ะเออคำเออนี่ทางไหนคำเออนี่เลือนเล่าเนี่ยนอนพี่น้องอันนี้รอปลาผดชอกพักละจ้ะพี่น้องใกล้ปลาวาซุกแล้วใกล้สีซุกแล้วฮ้าก็สี้มใส่มังเรนลงไปจ้ะมะเขือเ,เทศเนาะใส่ลงไปเลยเพราะว่ามันชิได้สมมานนะพี่น้องไอก็ะีมีหอมบัวจ้ะนี่ ทางหอมบัวก็ใส่ลงไปนาจ้ะใส่เป็นหัวเลยมันสีแดงหอมๆจ้ะเวลามันซุกกรหวานได้พี่น้องพังบัวนี่แต่กระซิมีขั้นตอนต่อไป<ม>นี่เขามีใบสมพอดีนั่นเลยจ้ะนี่<ม>อันนี้บา้านฝาใสเอิญมาใบสมพอดีเลยจ้ะนี่แต่ว่าคนไทย่นเอิญมาใบกระเจี๊ยมพี่น้องสูตรใบสูตรมันน,นี่เด็กพี่น้องเขาใส่อันนี้ตอนนี้กำลังใส่ลงไปเลยจ้ะ ผู้ใดย,ยังบ่ทันได้กินข่าวก็มาได้จ้ากินน้ากันเด้อเขาใส่มังเลนลงไปกับต้นหอมเดีวยวที่ใส่อันนี้ใส่พักสมพอดีลงไปจ้ะอันนี้อันนี้ใบสมพอดีเด้อพี่น้องใส่ลงไปซิลลายนิดหนึง่งแต่ว่าบ่ให้มันเปื่อยลายเดอเพพาะเปื่อยลายมันสิสมพดอันนี้ใบสมพอดีจ้ะมันมีมังเลนน้ำได้หนิมีมังเลนน้ำเด้อป้าป้าเขาเริ่มเปื่อยเลยใส่ลงไปไลายนิดนเนาะกินเป็นพักได้อะมากินน้ำกันเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อ ปลาเริ่มเปื่อยเลยนะจ่ะตอนนี้อะไรยำยำเรื่องน้ำตาลเต้าอู้อร่อยมาก okay, okay. เริ่มเปื่อยแล้วจนะพี่น้องเดี๋ยวลองซิมมึงก่นจังหน่อยอันนี้ทำห,ห้องว่าบวัวขาวดนะจ้ะสูตรนี้หอมแ okay, <okay>. okay. บมากูดกระเซาะล้านเลยป้านัวอันนี้นพี่น้องสุดยอดสำเนียงกับสิเป็นอย่างสีเลยพี่น้อง บางคนว่าอยากให้เว่าคือบ้านอื่นเขาคือช่องอื่นเขาก็อยากว้าอยู่พี่น้องกันแต่ว่าเฮาก็ไ่ได้ไปอยู่บ้านแบบนั้นนะพี่น้องเกิดมากกัหมู่บ้านบ้านเกิดเมืองนอนก็เว่าแบบว่าตรงตงเลยนะจ๊ะอยากไปอยู่กันบ้านบ้านที่มันว่าวม่วนๆนะพี่น้องสุกมาเบิงสุกไรสิปงเงี้ยได้ไหมนี้สุกไรจ้าปิดแก๊สก่อนอู้กําลังเปื่อยเลยจ้าทุกคนเบิงตายกําลังเปื่อยเลยเปื่อยเลยจ้ะมาด้อจ้าแซบแซบบอกเลยมัานัวมาก เรียบร้อยเรียบร้อยเรียกเด็กๆขึ้นมาอห้ต้นหอมลงไปจ้ะอ้าบุเห็นหอดปลาเอามันนี้เห็นแต่นะนี่พี่น้องแับต้มปลานิ่งตัวหนึ่งตักเลยเจ้าพี่น้องตักเลยเด้อไต้มปลาเอาปลาต้ตักสองชิ้นบุได้เนาะต้องตักที่ละชิ้นเนาะตักที่ละตอนพี่น้องตักหัวก่อนนี่มีสมเขาใส่สมหลายๆลายจ้ะ ก็ยันยันมันข้าวแต่มันโบข้าวเรามีแต่ข้าวเดียวเบิดข้าวเดียวเบิดแลวว้วนี่นัวนัวเทนหน้าลงก่อนโอ้โอ้ขังอันนี้พี่น้องนี่ยังเหลืออีกตอน,น,นมันไง่ด้เนี่ยมีเด็กไปตักอีกรอบสอง <c oughs> พี่น้องได้ทิถามอันนี้น้องใช้ค่อยแท้ๆเด้อจ้ะอันนี้น้องน้องที่ว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันเด้อจ้ะอันเด้อล่ะเฮาสิถามว่ามีควนว่าว่า ข่อยนี่อยากว่าคือคนอีสานมาซั่นว่าอยากอยากเป็นคนไทยมาซั่นอยากหมู่บ้านเท่านี้วอาแบบใดถ้าวบอกไอ้คนฟังเนี่ยนันก็ว่าแบบนี้แหละไอ้วอาแบบใดแหละแบบนี่เนี่ยก็จะสำเนียงแบบนี้แหละนี่พี่น้องก็สำเนียงแบบนี้เนี่ยแต่ละหมู่บ้านสำเนียงกับบุคือกันเนาะแม่เลยครับไอ้บอกคือกันยังไงอยากไปใหายบอกคือเนยๆยืนๆคือบ้านคนอื่นเขาวอามวนม้วนบอกแบบถามว่าพ่อสไตล์แบบไหนมันมันบุกเอาใจเพราะไมย่างไรค้าบุกเอาใจก็จะชิบบุกเอาเม็ด มาเท่าอย่างาว่าคือคนอีสานมาสาันว่าสำเนียงคือคนอีสานแถวมาสาันอ้าไปเะ็ทศจะได้อะไรมาเนี่นก,นก็บ,แบบบ,กกบอกถังสิอะไรเนาะมันก็บอกแบบนี้แหลยอ่ะก่อนใช้กันเบิดเนาะแต่ละหมู่บ้านมันก็บอกคือกันนพี่นอ้องเดิมนมาเดินจานมาเดินอย่างว่าวลายมากินข้าวมากินขาน้าวบอกลายยายห่างมาเดินจานม,มาเนี่ยขอบพูดยังไงพี่น้องนี่พี่ไอพี่ไอกินข้าวพี่ไอคนพยาสำเนียงคือกันเบิร์ตอะไรพี่น้อง หมูบ่บ้านเฮาเว้าบ่ม่วนเด้อจ้าสำเนียงแบบนี้เลยอ,อู้อันนี้มีต้มหน่อไม้มเด้อจ้าอันนี้ทอดปลาปลามาเร็วมาเร็วมาเด้อจ้ามาเด้อบ๊ายบายไปแล้วเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวนำกันน้ำพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บเลยเนาะนะอืะเย,ยังมาเทียบอะได้ดอก อืมสุ่มไม่ได้เน้อเอากำมาเปลี่ยนไม่มาเปลี่ยนพอแล้วกินข้าวกันด้จ้าพบกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายขอบคุณค่ะ